สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มี แนวทางแล้วครับ ปู่สายล็อกเนาะครับเนาะครับ ปู่สายล็อก เพิ่นส่งตัวเลขมาแล้วครับ ครับ เป็นชุดเน้นนะครับเด้อ เป็นชุดฟันธงของเพิ่นครับ ชุดเน้นย้ำของเพิ่นครับ ครับ เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาแนวทางของเพิ่นก็เป็นเลขล็อกนะครับเด้อ ครับ เลขล็อก ถ้าผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านครับ อันนี้เป็นชุดแรกของเพิ่นนะครับเด้อ ชุดเต็มของเพิ่นครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์แชร์ให้ เชียงยานำนะครับ ครับ กดติดตามพร้อมครับ กดกระดิ่งติดตามนำนะครับเด้อ ครับ Subscribe นำ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางของเชียงยาเด้อครับเด้อ ครับ เชียงยาครับมี ตัวเลขล่ะครับ มาตอนมาฝาก FC ครับ อันนี้ก็เป็นของปู่สายล็อกครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ชุดเต็มของเพิ่นครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้า3ตัวนะครับเด้อ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้า3ตัวแตกไปเลย แต่ว่ามันก็อยู่ในโต๊ดเนาะครับเนาะ มันก็บ่ งวดนี้เพิ่นว่าเอาไป3ตัวคือเก่าครับ เอาไป3ตัวคือเก่า จักสิโต๊ดจักสิหยังก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่า3ตัวมีแตกครับ เพิ่นว่า ครับ มีแตกแท้แน่นอน 100% เพิ่นว่า ครับ ของเพิ่นเน้นย้ำมาเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็สิเน้นไปทั้ง3ตัวคือกันล่ะครับ หนัก3ตัวเนาะครับเนาะ เพิ่นให้น้อยๆนึงดอกครับ เลขของเพิ่น เพิ่นฟันธงมา เพิ่นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ครับ เชียงยาพาเลาะก็สิลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับเด้อ บัดนี้ครับ เชียงยาก็สิได้ลงตัวเลขให้เบิ่ง ครับ เป็น ชุด ปู่สายล็อกครับ ชุดฟันธงนะครับเนาะ ครับ ฟันธงครับ ปู่สายล็อกครับ เลขเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดครับ เลขปู่สายล็อก ครับ เข้ามาแล้วจะว่าจะงวดนะครับเนาะ เป็นฟันธงไปเลยครับนี่ ครับ ปู่สายล็อกครับ ฟันธงเน้นมาพร้อมครับ งวดวันที่ 1นะครับเนาะ วันที่ 1 วันที่1กยล่ะครับวันที่1กยนะครับเด้อ วันที่1กย66ล่ะครับ ครับ วันที่1กยเนาะครับ ตัวนี้สกปรกเล็กน้อยครับ งวดวันที่1นะครับเด้อครับ กดติดตามไว้ครับปู่สายล็อกครับ ใกล้มือมาตัวเดียวแข็งๆก็ว่าได้ ครับ วันที่1กย66ครับปู่สายล็อกมาให้ก็มีอยู่6คู่นะครับเนาะสำหรับเลข3 2ตัว เลข3ตัวก็มีอยู่3คู่ครับ เลข ที่ปู่สายล็อกให้มาก็มีเพิ่นจับออกมาแล้วครับเน้นมาแล้วเนาะครับ เลข3ตัวนะครับเด้อ เลข2ตัวก่อนครับ8 1ครับ6 6 8ครับ6 8 2 9 2 9ครับเลขก็บ่หลายตัวครับมี6คู่ครับ58 58 56 56แล้วก็62ครับ มีแค่นี้ครับ กลมมาให้กับกลมเดียวครับกลมเดียวโคโล กลมเดียวเท่านั้นครับ เพิ่นให้มาแบบนี้ครับ ครับสำหรับเพิ่นมักเนาะครับเนาะ ก็มีอยู่6คู่ครับมีอยู่6คู่ครับเอาเลข3ตัวนะครับที่นี่ครับ3ตัวเนาะครับเนาะ3ตัวของเพิ่นก็มีอยู่6 7 8เลขชุดเก่าเพิ่นละครับเพิ่นจับออกมาครับ6เพิ่นมั่นใจแล้วครับ6 7 8นะครับเนาะ8 6 2เลข3ตัวก็ไปเบิ่งลอตเตอรี่ก็ได้นะครับเด้อนะครับมันออกหน้าออกหลังครับ เลข3ตัว ของเพิ่นก็สิมาในทางนั้นแหละครับลอตเตอรี่เนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นเลขล็อก2 1 2 1 7แหละครับ อันนี้เป็นลูก เป็นเลขของปู่สายล็อกนะครับเด้อเพิ่นก็มักเพิ่น ขีดเส้นใต้มาให้ก็เป็น6 7 8แหละครับ ปู่สายล็อกครับ เพิ่นส่งมาทุกงวดแหละครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เน้นปานใดครับ ช่องเด้อครับเด้อ ทางช่องให้เบิ่งนำแน่ครับเด้อ กดเข้าไปติดตามครับ ช่อง YouTube ของเซียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ครับ พอเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ มีผู้ติดตาม ครับ ครับ บ่ได้เอาหยังมากมายหรอกครับ เซียงยาพาเลาะก็ได้ ก็เสนอเป็นแนวทางเนาะครับ เป็นสายบุญ บุญต่อเนาะครับเนาะ พอจะได้บุญได้ทานไปนำกัน ปันครับ แบ่งปัน ครับ อันนี้เป็นชุดฟันธงของปู่สายล็อกเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เซียงยานำครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ ครับ สำหรับการติดตามเซียงยาพาเลาะมาตลอดครับ ทางช่องครับ บ่มีหยังสิมาต้อนมาฝากนะครับ ครับ งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ 1 แล้วครับ 1 กันยา 66 นะครับเนาะ ครับ เพิ่นกลมมาให้กับ 81 ตัวเดียวครับ ครับ ปู่สายล็อกเพิ่นฟันธงเพิ่นเน้นมาให้แล้วครับ 68 29 58 56 62 ครับ มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับเนาะ ทั้งหมด 6 คู่ครับ เอาไปเลยครับ เอาไปเลย สำหรับเลข 3 ตัวก็มี 678 ครับ 678 ครับ 862 712 ครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับเนาะ มีอยู่ 3 หางครับ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเด้อครับเด้อ ครับ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ ครับ ครับ เบิ่งแยงกันเอาครับ ครับ สำหรับเลข 3 ตัวเพิ่นก็ว่าเอาไปจับลอตเตอรี่เบิ่งนำครับ ลอตเตอรี่ครับ ราคามันหน้าครับ เลขหน้าเลขหลังเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเพิ่นเน้นๆ มาให้เพิ่นก็ฟันธงมาให้เพิ่นก็ว่า ก็ของเลขรางวัลใหญ่ล่ะครับ ครับ รัฐบาลไทยครับ ของรัฐบาลครับ งวดวันที่ 10 วันที่ 1 ครับ วันที่ 1 กันยาครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ฟันธงมาให้แล้วครับ ปู่สายล็อกเด้อครับเด้อ วัดป่าในเมืองอุดรพุ้นล่ะครับ ครับ เพิ่นฟันธงมาให้ เน้นมาให้แล้วครับ ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับ คลิปนี้ก็เซียงยาพาเลาะก็สิลาพี่ลาน้องแล้วครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ